สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมนายเอกลักษณ์ กาญจนเทพ รหัส 164404140090 ในคลิปนี้จะมานำเสนอบทความการพัฒนาฐานข้อมูลระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการกระบวนการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ โดยในปัจจุบันระบบสารสนเทศกำลังเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะระบบสารสนเทศที่สร้างขึ้นเพื่อองค์กร และการจัดการกระบวนการการศึกษาระดับอุดมศึกษา โดยความต้องการของระบบสารสนเทศดังกล่าวจะเติบโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโควิด-19 นี้นะครับ ซึ่งในวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2020 ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ได้มีการอนุมัติโครงการอุซเบกิสถานดิจิตอล 2030 โดยโครงการนี้มีการพัฒนาและเปิดตัวระบบสารสนเทศ มหาวิทยาลัยดิจิตอล คือระบบสารสนเทศที่ เกิดขึ้นมาเพื่อการจัดการกระบวนการทางการศึกษา ทั้งการส่งงาน ทั้งการให้คะแนน รวมไปถึงการจัดเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ในการวางแผนกฎเกณฑ์ การวางแผนการติดตามผลงานนะครับ และระบบตัวนี้ต้องเชื่อถือได้ถูกต้อง ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสำหรับผู้จัดการศึกษา ผู้ นักศึกษา ผู้จัดการทุกระดับนะครับ ในโลกปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้ระบบอัตโนมัติของระบบการศึกษาระดับอุดมศึกษา และการนำระบบสารสนเทศมาจัดการใช้ในการเรียนการสอนเนี่ย ช่วยปรับปรุงคุณภาพการศึกษาได้จริง และมีงานวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับการนำระบบข้อมูลและฐานข้อมูลในกระบวนการการศึกษาได้ถูกวิจัยโดยนักศึกษา และนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะครับ และในปัจจุบันมีมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่ประสบความสำเร็จในการนำระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการกระบวนการศึกษา ได้ถูกนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เช่น Tubin University และ University of Western State นะครับ 3. โครงสร้างข้อมูลและการเชื่อมต่อเชิงสัมพันธ์ ในระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการจัดการกระบวนการศึกษาระดับอุดมศึกษา มีฐานข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตารางทั้งหมด 114 ตารางเลยนะครับ แต่ในบทความนี้จะอ้างอิงมาแค่บางส่วนของฐานข้อมูลเท่านั้นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยตารางหลัก ตารางเพิ่มเติม และตารางเสริม ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ 1 คือ ผู้สอนหรือ teachers 2 คือ student หรือนักศึกษา 3 คือ curriculum หรือหลักสูตรนะครับ โดยนี่เป็นโครงสร้างของข้อมูล ของตารางผู้สอนนะครับ แล้วก็เป็นตารางของนักศึกษาด้วย หลังจากนี้จะเป็นการอธิบายความสัมพันธ์ของตารางหลักต่างๆ และ field ต่างๆ ว่าเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ คือในบทความนี้จะมีรหัสเรียกแทนชื่อตาราง แล้วก็รหัสเรียกแทนชื่อ field ด้วยนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น R1 วงเล็บ x2 คือตารางชื่อ teacher field ที่ 2 นะครับ เริ่มต้นที่ความสัมพันธ์และตารางหลักๆ ของส่วนของ Teacher ก่อนนะครับ ตารางหลักๆ จะประกอบไปด้วย Teacher ที่ใช้รหัสแทนว่า R1 จะเป็นตารางรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของผู้สอน R2 ประกอบไปด้วยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง R3 เกี่ยวกับ วุฒิการศึกษา R4 จะเป็นตำแหน่งทางวิชาการนะครับ R5 แบบฟอร์มการจ้างงาน R6 ประกอบไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการทำงานนะครับ และ R7 เกี่ยวข้องกับแผนกวิชาที่สอนนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์และตารางหลักๆ ของนักศึกษานะครับ โดยตารางหลักๆ ของนักศึกษาเนี่ยจะประกอบไปด้วย R8 เป็นตารางรวบรวมข้อมูลของนักศึกษา R9 ตารางที่ประกอบไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับรัฐ R10 ตารางเกี่ยวกับประเทศ R11 เกี่ยวกับจังหวัด R12 จะเป็น เกี่ยว ตารางเกี่ยวกับตำบลนะครับ และ R13 จะเป็นข้อมูลค่าเล่าเรียนต่างๆ และสุดท้าย R14 จะเป็นตารางเกี่ยวกับ เก็บที่อยู่อาศัยนะครับ และในตาราง R8 จะมีคำอธิบายแต่ละ field ดังนี้นะครับ x1 ถึง x4 เนี่ยจะเป็น รหัสนักศึกษา ชื่อจริง วันเดือนปีเกิด และเพศของนักศึกษานะครับ X5 จะเป็นรหัสพลเมือง ซึ่งจะได้ข้อมูลมาจาก R9 X1 ส่วน X6 จะเป็นรหัสของชาติ ซึ่งจะได้ ข้อมูลมาจากตาราง R10 X1 นะครับ ส่วน R7 ถึง ขออภัยครับ ส่วน X7 ถึง X9 เนี่ยจะเป็นข้อมูลของ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะครับ X10 จะเป็นรหัสประเทศ ซึ่งจะได้ข้อมูลมาจากตาราง X9 X11 เป็นรหัสจังหวัด ซึ่งก็จะได้ข้อมูลมาจากตาราง R11 X1 นะครับ X12 เป็นรหัสตำบล ซึ่งจะได้ข้อมูลมาจาก R12 X1 นะครับ ส่วน X13 จะเป็นที่อยู่บ้าน X14 ที่อยู่ของมหาลัย X15 ปีการศึกษา และ X16 จะเป็นรหัสของการฝึกอบรมพร้อมการชำระเงินนะครับ ซึ่งจะนำข้อมูลมาจาก R13 X1 X17 รหัสประจำตัวที่พัก ซึ่งจะนำข้อมูลมาจาก R14 X1 X18 รูปภาพ และ X19 สถานะนะครับ โดยสรุปบทความนี้กล่าวถึงการพัฒนาฐานข้อมูลระบบสารสนเทศ เพื่อการจัดการกระบวนการศึกษาระดับอุดมศึกษา แบบจำลองเชิงสัมพันธ์นะครับ พื้นฐานของระบบสารสนเทศใด ๆ ก็คือฐานข้อมูล ดังนั้นการจัดการฐานข้อมูลให้ถูกต้องและละเอียดของระบบสารสนเทศจึงส่งผลต่อคุณภาพการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในระบบนะครับ